ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  สวัสดีครับ FC ทุกท่าน FC ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์นะครับ ผมก็อยากให้เอารถเข้ามาประเมินราคาที่นี่จะดีกว่านะครับ เพราะว่าผมจะได้ตรวจเช็คด้วยว่ามันต้องทำอะไรบ้างนะครับ อย่างคอยล์เย็นรั่วเนี้ย คอยล์เย็นรั่วต้องทำอะไรบ้างไหมอะไรเงี้ย แผงคอนเดนเซอร์จะล้างไหม ไดเออร์เปลี่ยนไหม น้ำมันคอมถ่ายไหมอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเฉพาะคอยล์เย็นอย่างเดียวราคามันก็จะไม่แพงมากนะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนคอยล์เย็นเปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนไดเออร์ล้างแผงล้างระบบ ราคามันก็จะประมาณนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ที่ผมประเมินราคาไปนะครับ ค่าแรงนี่ผมก็ยังไม่รู้ว่ารถของท่านมีปัญหาอะไรบ้างมีติดต่อเพิ่มเติมอะไรมาหรือเปล่าไปแต่งเติมติดอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมมาหรือเปล่า แบบเดิมๆหรือว่า ไปดัดแปลงใส่วิทยุใส่อะไรมาหรือเปล่าเนี่ย ผมอยากจะตรวจสอบ และอยากจะตรวจสอบว่าแผงคอนเดนเซอร์มันอยู่ในเกณฑ์ไหนสกปรกมากไหมอะไรเงี้ยผมอยากจะเห็นหน้างานนะครับตามการประเมินราคาเนี่ยผมอยากเห็นหน้างานว่าแผงคอนเดนเซอร์เนี่ยมันสกปรกแค่ไหนเจ้าของรถก็จะได้เห็นด้วยว่ามันสมควรที่จะดูแลมันไหมตรงนั้น แผงคอนเดนเซอร์น้ำมันคอม พวกนี้มันมีอายุการใช้งานอย่างแผงคอนเดนเซอร์น้ำมันคอม พวกนี้เราต้องไดเออร์ เราต้องดูแลมันครับ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนคอยล์เย็นอย่างเดียวแล้วมันจะใช้ได้เลยนะครับ ก็มีหลายคนมาถามผมนะครับ ถามราคา ถามเสร็จแล้วก็ไม่มาเนี่ยผมก็ไม่อยากประเมินราคาให้ ถ้าถามแล้วมาเนี่ยผมจะประเมินราคาให้นะครับ ถ้าถามแล้วไม่มาอย่ามาถามผมนะครับ ไปถามที่อื่นดูก่อนว่าราคาเขาเท่าไหร่นะครับมาถามราคาอันนี้เปลี่ยนคอยล์เย็นเท่าไหร่เปลี่ยนคอยล์เย็นที่เท่าไหร่พอทำเสร็จประเมินราคาเสร็จก็เงียบหายไปเลยครับ ไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไรผมราคาแพงไปหรือเปล่าส่วนในราคาผมมาตีราคาแบบเป็นมิตรภาพเป็นกันเองอยู่แล้ว มาที่นี่มาพูดกันมาพูดคุยกันที่นี่ดีกว่าครับ มาพูดคุยกันที่นี่ดีกว่า เราจะได้ เข้าใจ ใน เหตุผลในหลักการในการทำแอร์ซ่อมแอร์ จะได้รู้ว่า มันต้องทำอะไรบ้างนะครับ ถ้าคุยประเมินราคาเราไม่ได้คุยกันมันเราไม่รู้เรื่องหรอกครับ ความรายละเอียดมันมีอะไรบ้างอย่างเงี้ย ถึงผมจะเขียนรายละเอียดไปให้แล้วแต่ คุณอาจจะไม่เข้าใจในรายละเอียดว่ามันเป็นยังไงนะครับ มาที่นี่ผมจะอธิบายให้ฟังว่า ตรงนี้มันควรจะดูแลไหมตรงนั้นควรจะดูแลไหม เรามาพูดคุยตกลงกันดีกว่าครับ ว่าเอารถมาที่มาจอดที่นี่เลยครับ ที่นี่ผมมีที่จอดรถ สะดวกสบายครับ มาที่ซอยวงสว่าง 19 ชุมชนบ้านหลวงซอย 2นะครับ มาที่นี่ก่อนจะมาก็โทรนัดผมแค่นั้นเองนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆละแวกนี้ก็มาได้เลย อยู่ ที่ไหนก็มาได้ครับFC ส่วนใหญ่ที่นี่ผมจะทำเฉพาะ FC ช่อง YouTube เท่านั้นนะครับ ลูกค้าขาจรจะไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าผมอยู่ในซอย นะครับ ส่วนใหญ่จะทำของ FC อย่างเดียว จึงได้ความไว้วางใจจาก FC พอสมควรครับ ถือว่าพออยู่ได้ครับ พออยู่ได้ ผมก็ออกจากร้านเดิมมาก็มาอยู่ที่นี่นะครับ ก็มาอยู่ที่นี่ ตรงนี้ผมก็ เปิดเป็นอู่เล็กๆในซอยครับเป็นอู่เล็กๆอู่ซ่อมแอร์เล็กๆเดิมๆก็ก่อนนี้ก็เป็นที่จอดรถของผมนะครับ ผมก็เลยเอา ตรงนี้มาเป็นที่ รับรองลูกค้าซ่อมแอร์ให้ลูกค้า ซ่อมแอร์ให้ลูก FC นะครับ ลูกค้าผมส่วนใหญ่ก็จะเป็น FC ช่อง YouTube นะครับ ที่ไว้เนื้อเชื่อใจใน ด้านบริการ นะครับของผมนะครับ ไว้เชื่อใจในด้านบริการของผมเพราะว่าผมก็เป็นช่างด้วยแล้วก็เป็นอาจารย์สอนอบรม หลักสูตรเครื่องปรับอากาศรถยนต์ให้กับลูกศิษย์ลูกหาด้วย คือเป็นการถ่ายทอดวิชาความรู้ของผมให้แก่ ลูกศิษย์นะครับ ผู้ที่ต้องการอยากจะมี วิชาอาชีพในด้านช่างแอร์รถยนต์ผมก็ถ่ายทอดวิชาให้นะครับ มาที่นี่เรื่องฝีมือผมไม่เป็นสองรองใครในการถอดประกอบ ที่อื่นอาจจะถอดเละเทะ แต่ถ้าผมถอดผมจะถอดไม่เละเทะ ตัวไหนที่มันถอด ง่ายๆผมก็ถอดแบบไม่ยกหน้าปัดนะครับ ถ้ามันถอดจำเป็นต้องยกหน้าปัดก็ต้องยกหน้าปัด ถ้าไม่จำเป็นต้องยกหน้าปัดผมก็ไม่ถอดยกหน้าปัดอย่างโตต้าวีโก้โตต้าฟอร์จูเนอร์พวกเนี้ย ตัวพวกตัวตาอัลติสเนี่ยผมไม่ยกหน้าปัด นะครับ ถ้ารุ่นไหนไม่จำเป็นต้องยกหน้าปัด คือต้องยกนะครับ มาที่นี่ เรื่องฝีมือไม่ต้องพูดถึงครับ สินค้า ราคาอะไรก็แล้วแต่ว่าคุณต้องการอะไรแบบไหน มันมีอะไร แท้อะไรเทียบนะครับ อะไรก็มีหลายเกรดหลายราคานะครับ ก็มาคุยกันที่นี่ดีกว่าครับ ต้องการอะไรแท้อะไรเทียบ อะไรแท้มันดียังไงอะไรเทียบดียังไงนะครับ มาคุยที่นี่ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ถ้าประเมินให้คุณอาจไม่เข้าใจเอ๊ะ อะไรที่มาเนี่ยมันดีหรือเปล่าอะไรไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยนะครับ มาคุยที่นี่มาประเมินราคากันที่นี่ครับ จะได้ทราบราคา จะได้รู้ราคา ที่แท้จริงแล้วก็ผมจะได้ดูหน้างานด้วย ว่าหน้างานมันสภาพรถมันอยู่แบบไหน ถอดแบบไหนคอยเย็น ผมจะตรวจเช็คคอยเย็นด้วยว่ามันสภาพคอยเย็นมันเป็นยังไงนะครับ ผมมีเครื่องมือตรวจเช็คนะครับ ตรวจเช็คสภาพคอยร้อนหรือว่าแผงคอนเดนเซอร์ระบายความร้อนเนี่ย มันเป็นยังไงมันสกปรกมากไหมมัน ต้องดูแลต้องล้าง ต้องทำความสะอาดไหมนะครับ มุงลงหม้อน้ำต้องทำความสะอาดไหมพวกนี้มันต้องทำทีเดียวให้หมดนะครับ ทำความสะอาดมานะเพราะว่าถ้าเราใช้รถเนี่ยมันจะมีพวกเศษหินเศษดิน ฝุ่นต่างๆมันจะมาเกาะที่หน้ารถนะ ใช้รถไปนานๆเนี่ยก็จะมีใบไม้เข้ามาด้วยบางทีจะถอดออกมาเนี่ยโหใบไม้เต็มเลยก็มีครับ ตอนนี้พวกนี้ต้องดูแลด้วยนะครับต้องดูแลไม่ใช่ว่าจะ ถอดเปลี่ยนเพราะคอยเย็นอย่างเดียว มันก็ไม่ใช่นะครับ มันต้องดูแลพวก วาล์วไดเออร์ถึงอายุการใช้งานมันต้องใช้งานมันต้องเปลี่ยนนะครับ มาที่นี่ผมมีตาราง บำรุงรักษาให้ด้วยครับ ตารางบำรุงรักษาแอร์รถยนต์นะครับผมก็มีนะครับ ควรจะดูแลยังไงควรจะทำยังไงนะครับ อยาก จะให้ดีนะครับจะให้ดีควรจะเอารถมา ตรวจเช็คดูก่อน ถ้าพร้อมก็ทำไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรครับนะครับ ถ้าพร้อมก็ทำไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรนะวันนี้มาเช็คแล้วเอ้ยผม <coughs> เงินยังไม่พออะไรเงี้ย มาพูดคุยกันได้ครับที่นี่คุยกันได้ครับ อะไรพอจะช่วยเหลือกันได้ ผมก็พร้อมจะช่วยเหลือนะครับ มาพูดคุยกันมาตกลงกันที่นี่ อะไรที่พอจะช่วยเหลือได้ ผมก็ช่วยเหลือหาทางออกช่วยถ้าไม่พร้อมจริงๆ กลับไปก่อน ก็ไม่เป็นไรครับ ขอเพียงแต่เอารถมาตรวจเช็คดูก่อน มันรั่วจริงไหมมันรั่วตรงนั้นจริงไหมมันรั่วตรงอื่นด้วยไหมอะไรเงี้ยเพราะรถมันมีหลายจุดไม่ใช่ว่ารั่วจุดเดียวอย่างเงี้ยครับต้องมาตรวจเช็คว่าหลายๆจุดต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ มันถึงจะ ดีนะครับ มันถึงจะดีมันถึงจะ ได้ราคา ตรงเป๊ะบางทีผมดูแต่หน้างานอย่างเดียวมันบางที มันอาจจะไม่ตรงด้วยก็ได้ครับ บางทีมันอาจจะไม่ตรงนะครับ ราคาอาจจะมีการขึ้นได้ลงได้เหมือนกันนะครับ ราคา มันจะไม่อยู่ตายตัวถ้าเราประเมินราคาเบื้องต้นอาจจะ มีการ บวกได้ลบได้นะครับอาจจะบวกได้ลบได้เหมือนกันนะครับ มันไม่ว่าราคาตัวนี้มันจะ ตายตัวนะครับ ราคาประเมินไม่ใช่ราคาจริง ราคาจริงก็คือ ถอดมาอะไรเสียแล้วก็ว่าไปตามความเป็นจริงนะครับ อะไรเสีย อันนี้เสียก็ เปลี่ยน อันนี้ไม่ดีก็เปลี่ยน อะไรไม่ดีก็เปลี่ยนเนี่ย ถ้าอันนี้ ไม่ดีไม่เปลี่ยนก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าจะใช้ก็ได้นะครับถ้าใช้แล้วมันไม่ดีก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมีอายุการใช้งานนะครับ น้ำมันคอมอย่างน้ำมันคอมเป็นต้นมันมีอายุการใช้งานนะครับน้ำมันคอมอย่างเงี้ย นะครับ มันจะใหม่ๆต้องเป็นสีขาว ขาวแล้วก็มา เหลืองเหลืองก็มาแดงถ้าใช้นานก็จะดำนะครับ พวกน้ำมันคอมเนี่ยสำคัญมากที่สุด แล้วก็ไดเออร์ นะครับ ใหม่ๆก็จะสีขาวพอใช้ไปมันก็จะเริ่มเป็นสีดำนะครับ พวกนี้สำคัญเหมือนกันครับพวกนี้พวกไดเออร์ครับมันทำให้ ถ้ามันสกปรกแล้วมันติด มันตันเมื่อไหร่มันก็ทำให้ ระบบแอร์เรา เย็นไม่ดี high pressure สูงแอร์ก็เย็นไม่ดีนะครับไม่ใช่ high pressure สูงแอร์เย็นไม่ดี มีปัญหาเรื่อง น้ำมันคอมลงไม่ทัน ที่คอมเพรสเซอร์แอร์ก็จะทำงานหนัก คอมเพรสเซอร์แอร์ก็จะพังพังปั๊บก็น้ำมันก็จะดำทันทีคือตัวไดเออร์นี่แหละครับสำคัญอย่างต้องดูแลครับต้องดูแลพวกนี้ เอารถมาประเมินมาเช็คราคากันที่นี่เลยครับมาคุยกันที่นี่นะครับ ผมไม่อยากประเมินให้ราคาให้แล้วนะครับ ที่บางคนก็มาสืบราคาสืบ พอประเมินราคาให้เสร็จก็หายไปเลย ผมตีราคาแพงไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คือราคาผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ มาอะไรมาตกลงมาคุยกันที่นี่ได้ครับ มาคุยราคา ผมก็อยากทราบราคาที่อื่นนะเขาทำกันอย่างราคาเท่าไหร่เนี่ย บอกผมด้วยนะครับ ที่เขาทำที่นี่นี้ ผมก็ได้ทำราคา แข่งกับเขาบ้างนะครับ เพราะว่าบางคนที่มาถามราคาก็หายไปเลยครับ มาถามหายเยอะนะครับถามมาถามราคาเท่านี้ หายหายหายบางคนก็ถามแล้วก็มาแล้วบางคนก็มาครับ บางคนก็มา แต่บางคนถามเนี่ยถามแล้วก็หายถามแล้วหายเหมือนกับมาสืบราคาก่อน มาสืบราคาเสร็จแล้วก็ไปถามที่อื่นต่อนะครับ ผมก็รู้ว่าที่อื่นเขาคิดราคาเท่าไหร่ ผมก็อยากจะ ทำราคาให้มันได้เหมือนกับเขานะครับ แต่เรื่องฝีมือนี่ผม บอกเลยว่าผมไม่เป็นสองรองใครนะครับ เรื่องการถอดประกอบการ ตรวจเช็ควิเคราะห์ ต่างๆ เนี่ย ผมไม่เป็นสองรองใครแต่เรื่องราคานี่ผมกำลังจะ ทำยังไม่รู้ว่าร้านอื่นก็ทำราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้าทราบก็บอกกันด้วยนะครับ ว่า เขาทำราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ที่ผมอยู่กับ ร้านเดิมเนี่ย ราคาเดิมที่ร้านเดิมเนี่ยผมรู้ราคาครับ แต่ราคาร้านอื่นผมยังไม่รู้ร้านที่ผมออกมาเนี่ยผมรู้ราคา ว่าเขาทำราคาเท่าไหร่นะครับ พอทราบคร่าวๆอยู่นะครับ แต่ร้านอื่นผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดราคาเท่าไหร่ แต่ละร้านมันก็ไม่เหมือนกันครับทำงาน ต่างอุดมการณ์นะครับ ความคิดต่างกันช่างแต่ละคนก็อาจจะมีฝีมือที่แตกต่างกันนะครับ ความสามารถความชำนาญงานอาจจะแตกต่างกันแต่มาที่ผม มีความชำนาญงาน มีประสบการณ์มามากกว่า 30 ปียินดีให้บริการนะครับ เกี่ยวกับแอร์รถยนต์ จริงๆผมเป็นช่าง ไดนาโมมาก่อนครับเป็นช่างไดนาโม ช่างเครื่องเสียงรถยนต์ทำประดับยนต์เมื่อก่อนทำไดนาโมทำเครื่องเสียงทำ ประดับยนต์นะครับ แล้วก็เป็นช่างหม้อน้ำมาก่อนนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มาทำแอร์อย่างเดียว แต่ทำแอร์นี่ทำมาตั้งแต่พ.ศ. 2529ครับ ทำแอร์มาแต่พ.ศ. 2529ครับ ผมทำแอร์ตั้งแต่รถยังไม่มีแอร์นะครับ ต้องมา ทำขาคอมเอง วัดเซนเตอร์ทำอะไรทุกอย่างเองหมดนะครับ ผมทำแอร์มาแต่รถยังไม่มีแอร์ครับ ผมทำตั้งแต่รถโฟล์กรถเซียสรถ อะไรเก่าๆนู่นนะครับ ยังไม่มีโตต้าก็จะเข้ามาไม่กี่คันนะครับ ผมทำมาก่อนทำแอร์มา ลุย นะครับบุรีมาแต่ นั่นแหละ2529ครับแต่มาที่นี่ไม่ต้องกลัวเรื่องวิเคราะห์ การถอดประกอบผมทำอยู่ ศูนย์รถยนต์มาก่อนครับผมอยู่ศูนย์รถยนต์มหานครมาก่อนสมัยก่อนก็จะทำแต่พวกรถเบนซ์รถยุโรปเยอะครับ ทำรถเบนซ์รถยุโรปแล้วก็มีการ ไปอบรมมีการ ไปอบรมอยู่ครับอบรมอยู่เรื่อยๆก็ นะครับ เรื่องวิชาความรู้ฝีมือ ไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องฝีมือวิชาความรู้นะครับ แต่เรื่องราคานี่ผมอยากจะรู้ว่าที่อื่นราคาเขาทำกันยังไง ราคากัน แพงแค่ไหนนะครับ ราคาผมก็ทำแบบเนี่ยตาม อะไรมันก็มีอะไรแท้อะไรเทียบอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องแอร์ก็เอารถมาประเมินเลยครับ เอารถเข้ามาประเมินเลยนะครับ จะได้รู้ ผมจะได้ดูหน้างานด้วยหน้างานไม่ต้อง ทำอะไรบ้างนะครับอะไรเงี้ยนะครับ โอเคคลิปนี้จบเพียงนี้แล้วครับ ยินดีให้บริการทุกท่านครับ เอารถเข้ามาบริการ เอารถเข้ามาใช้บริการที่นี่เลยครับ ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ รับรองไม่ผิดหวังครับ ขอท่าน มีความจริงใจที่จะเข้ามาบริการ ขอให้ท่านมีความจริงใจที่จะเข้ามาใช้บริการที่นี่ผมก็มีความจริงใจที่จะให้บริการ และให้ ความซื่อสัตย์ มีจรรยาบรรณของความเป็นช่าง ให้การบริการครับ ขอบคุณครับ